ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เรายังตามกันต่อนะครับฆ่ายัดถังแล้วก็ไปทิ้งที่เขาสกนะครับล่าสุดเองสงสัยเพื่อนชายคนสนิทชื่อว่านายเคี่ยมตอนนี้ยังหาตัวนายเคี่ยมไม่เจอเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนผู้หญิงคนนี้อ่ะยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก่อนหน้านี้ผมย้อนไปนิดนึงนะครับเขาไปพบศพนางสาวสุภัตราเป็นชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาชีพก็คือกรีดยางแต่ถูกฆ่ายัดถัง แล้วเอาไปทิ้งไว้ที่เหวที่เขาสกเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดพังงากับสุราษฎร์ธานีนะครับ ล่าสุดตำรวจนำหมายค้นไปที่บ้านของนายเคี่ยมอายุสามสิบแปดปีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคนนี้เนี่ยเป็นแฟนใหม่ของผู้ตายแต่เจ้าตัวคุณผู้ชมไม่อยู่บ้านหลังนี้นะฮะ ไปเจอแค่แม่ของนายเคี่ยมแม่บอกว่าเจอลูกชายครั้งสุดท้ายเที่ยงวันจันทร์ลูกชายมากินข้าวแล้วก็ออกไปไม่บอกนะว่าไปไหน ตำรวจเนี่ยไปเจอรถกระบะสีบรอนเงินมีรอยครูดอยู่ที่ แถวแถวท้ายกระบะแล้วก็มีสีฟ้าติดอยู่ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังเจอกระสอบใส่น้ำยางพาราคล้ายกับที่เจอในถังบรรจุศพและก็ถังพลาสติกขนาดสองร้อยลิตรสีฟ้าแบบเดียวกันที่ใช้ยัดศพลงไปเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานหมดเลยคุณผู้ชมฮะทีนี้พอไปตรวจสอบบ้านอีกหลังหนึ่งห่างจากบ้านแม่สองร้อยเมตรเป็นบ้านที่นายเคี่ยมเนี่ยอาศัยอยู่ประตูล็อกฮะเจ้าหน้าที่ก็งัดเข้าไปเลย
ส่วนกลางก็มา
โอ้โหตอนงัดเข้าไปผงะฮะเพราะว่ามันมีกลิ่นน้ำยาทำความสะอาดแรงมากเจ้าหน้าที่บอกว่ามันแรงจนแสบจมูกเลยครับ
อืม ค่ะ
ญาติของนายเคี่ยมให้ข้อมูลแบบนี้บอกเคี่ยมเนี่ยมีเมียหลายคนก็เลยไม่รู้สังเกตคือไม่สังเกตอะว่าเมียคนไหนเนี่ยมาอยู่เป็นคนสุดท้ายหรือว่าคนล่าสุดแต่ได้ยินว่าคนล่าสุดที่มาอยู่เนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยส่วนตัวญาติไม่อยากจะเชื่อว่านายเคี่ยมเนี่ยเป็นฆาตกรนะครับเพราะว่าปกติเคี่ยมเป็นคนใจเย็นอ่อนน้อมถ่อมตนมีน้ำใจไม่โหดเหี้ยมอะไรเลยครับเบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวนายเคี่ยมมาสอบปากคำเพราะว่าตอนนี้เคี่ยมยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ครับ เอาก่อนจะทราบว่าผู้ตายเป็นใครฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยจำกันได้ไหมไปเจอบัตรประจำตัวประชาชน แล้วในบัตรประชาชนเนี่ยบอกว่าชื่อสุภัตรา พอเราออกข่าวไปปรากฏว่านางพวงรัก แม่ของสุภัตราเดินทางไปพบกับตำรวจสภ.กระปงที่พังงา ยืนยันเลยคุณผู้ชมนี่คุณแม่มาแล้วฮะ
ค่ะ
บอกฟังจากข่าวแล้วไปดูแล้วเนี่ย ศพนี้เป็นลูกสาวของฉันจริงๆหายตัวจากบ้านไปสองเดือนแล้วพบเห็นครั้งสุดท้ายก็คือมีผู้ชายคุณผู้ชมฟังนะมีผู้ชายขับรถกระบะสีบอลเงินมารับลูกสาวที่บ้านจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยฮะ
มีรถกระบะไปรับอะครับ
ค่ะเขาบอกว่ามีรถมาจอดแต่ไม่จอดหน้าบ้านนะเลยบ้านไปนิดนึง
อ๋อ
แต่เขาก็เห็นท้ายรถว่าเป็นรถมารับ
รถ รถ รถซี่อะไรรถยี่ห้ออะไรพี่
อีซูซู
อีซู
สี่ปลอนเลย
แม่พอจะเอ่อรู้ไหมครับว่ารถกระบะนั้นเป็นใครพอจะเดาได้ไหมครับ
ไม่ตอบ
อืมซึ่งซึ่งคุณแม่คุณแม่เอ่อได้ติดต่อกับลูกเอ่อล่าสุดนี่เมื่อตอนไหนครับ
ไม่ได้ติดต่อตั้งแต่วันนั้นเลยติดต่อไม่ได้
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าเป็นรถกระบะสีบอลสีบอลเงินเนี่ยแหละฮะประเด็นรถกระบะเนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับเพราะอะไรเพราะว่าแม่ผู้ตายเวลาพูดตอบกับนักข่าวว่าใครมารับแม่
อืม
แล้วรู้ว่าเป็นรถกระบะคันนี้เนี่ยแม่อ้ำอึ้งนะบอก ละกันแต่รู้จริงๆคือกระบะสีบอลเงินเนี่ยมันตรงกับรถของนายเคี่ยมที่ตำรวจกำลังตามตัวอยู่
ค่ะ
ถูกไหมฮะส่วนบรรยากาศที่บ้านเกิดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีญาติเตรียมงานศพด้วยความเศร้าฮะ ญาติบอกว่าหลังผู้ตายเลิกลากับสามีก็ไปมีแฟนใหม่แต่ก็ไม่รู้ว่าแฟนใหม่เป็นใครรู้แค่ว่าอยู่อำเภอเดียวกันแต่ทะเลาะกันบ่อยมากญาติเคยแนะนำบอกว่าโอ๊ยทะเลาะกันแบบนี้สุภัตราเธอเลิกเถอะ
อืม
แต่สุภัตราไม่เลิกสุภัตรายอมทนฮะ ช่วงที่ออกจากบ้านไปคาดว่าคงมีเรื่องน้อยใจกับทางบ้านสุภัตราก็เลยปิดมือถือขาดการติดต่อไปฮะ
ไม่รู้ว่าหน่อยใจได้เพราะว่าญาติพี่น้องเขาห้ามว่าอยากขอบกับคนนี้ ซึ่งเขาก็เลยปิดเครื่องโทรศัพท์ไปมีแต่ว่าไปอยู่บ้านแกวนนั้นเขาจะแกว่งไม่นะแค่ว่าตาเลาะกัน บ่อย
ทะเลาะกันรุนแรงไหมครับเท่าที่เราทราบ
ๆรุนแรง
นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดเองนะฮะตำรวจภาคแปด ไปไล่เช็คกล้องวงจรปิดหมดเลยฮะเพื่อจะตามตัวหาคนต้องสงสัยก็คือนายเคี่ยมรถจุดนี้เนี่ยเป็นรถกระบะสีบอลใช่ไหมไปตรงไหนจุดไหนอะไรยังไงบ้างเพื่อจะตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับการตายของสุภัตราหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
หากพบว่ารถกระบะที่ต้องสงสัยวิ่งผ่านไปในวันเวลาที่ใกล้เคียงกับทางเจ้าหน้าที่ พบศพ
อืม
นี่ฮะแล้วก็จุดที่พบศพก็จะดำเนินการออกหมายจับต่อไปส่วนตัวผู้ต้องสงสัยนายเคี่ยมเพื่อนชายคนสนิทตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่เจอแต่ก็เชื่อว่าน่าจะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนศพนี่นะฮะคุณผู้ชมฮะ เขาบอกว่าทางครอบครัวเดินทางไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีในช่วงบ่ายเพื่อนำมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในพื้นที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ
ค่ะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้